สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ
สวัสดีครับผมปีเตอร์ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าใหม่ล่าสุดครับ
โอ้สุดยอดมากครับตัวนี้
ภายใต้แบรนด์ของ Mercury ครับ เป็นตัวอะไรครับคุณปีเตอร์ครับ
เป็นรุ่น DSP 8.4 HD Subbox
ตัวใหม่ล่าสุดครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาชมเลยครับ
นี่เลยนี่เลย เป็น sub box ที่ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นระบบ Digital Sound Processor แห่งแรกเลยครับตัวนี้
โอ้โห โอ้โห Power Amp DSP พร้อม
นี่ครับ
sub All in One นะคุณปีเตอร์นะ
หรูมากครับตัวนี้
ตัวนี้นี่มีข้อดียังไงบ้างครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือน amp 4 Channel อีกตัวหนึ่ง built in เลยครับ สามารถขับลำโพงได้อีกทั้งคู่หน้าคู่หลังเลย
นี่ครับ ขับลำโพงหน้าหลังเลยนะ
นี่ครับ คู่หน้า
ชุดหน้าชุดหลังเลยครับ
ชุดหลัง ทั้งระบบครับเป็น all in one ครับ
ยังไม่พอยังมี DSP ในตัวด้วยนะ
ใช่ครับ แล้วไม่ตัวนี้สามารถจูนได้ผ่านทั้งคอมพิวเตอร์ แล้วก็สามารถผ่านมือถือได้ด้วย
นี่ครับ ใช้ระบบคอมจูนได้ครับ
นี่ครับ สุดยอดครับ สามารถปรับ EQ ได้ถึงเนี่ยครับ ละเอียดมากแล้วครับ แล้วก็สามารถทำระบบนี้ได้เลยครับ Time Alignment
เดี๋ยวโชว์เสียงหน่อยนะบลูทูธผ่านมือถือได้ด้วยนะ นี่ครับ
เสียงดีมากๆครับคุณ
โอ้โห โอ้โห สุดๆเลยครับ เนี่ยนะแอมในตัวขับมันนะ
ตัวนี้ต้องบอกครับมาดูที่แท็กตรงนี้นิดนึงครับ เรามีเขียนว่าระบบ MIBS นะครับ ระบบเนี่ยสามารถยิงบลูทูธสตรีมมิ่งเป็นระบบเสียงผ่านมือถือได้เลยครับ
นี่ครับ สตรีมมิ่งผ่านมือถือได้เลยเนี่ยฮะ
อันนี้เรา stream ผ่านมือถือนะครับ ยิงบลูทูธตรงครับ
ครับ
เสียงคุณภาพจะดีมากๆเลยครับ
ครับผม แล้วยังมีหน้าจอ DRC ให้ด้วยนะ
นี่มีหน้าจอ
ใช้ในการ
ปรับ volume ได้
เปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ
เปลี่ยนโหมดได้นะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ แล้วตัวนี้ยังเอาไป sub ตัวใหญ่ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ได้ครับตัวนี้ครับสามารถขับเอาครับจับสัญญาณมาที่ sub อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วจูนด้วยแอปผ่านมือถือสามารถควบคุมได้เต็มระบบเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับ
เทคโนโลยีสุดล้ำจริงๆครับตัวนี้ครับ
นี่ครับละเอียดมากๆครับ
เขาเรียกว่า Power Amp DSP พร้อม Sub Built-in All in One ครับ
นี่
ในรุ่นไหนนะครับคุณปีเตอร์
ตัวนี้ DSP 8.4 HD ครับ
ของ Mercury ครับ
นี่ครับ
แล้วตัวนี้นี่
สุดยอดมาก
เดี๋ยวขอโชว์การปรับผ่านมือถือหน่อยได้ไหมฮะ
ๆได้เลยครับ แล้วนี่ครับ ผมว่าจูนแอปเข้ากับตัว processor เราเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเป็นแอปจูนผ่านมือถือนะครับ
นี่จูนผ่านมือถือได้ด้วยนะคุณปีเตอร์
นี่ครับ Equalizer โอ้โห ละเอียดมากนะครับ
โอ้โห
สามารถปรับ crossover ได้ด้วยครับ นี่ ปรับความถี่ high pass ได้ด้วย
มี crossover ในตัวนะ
ลำโพงคู่หน้าคู่หลัง นะครับ Time delay นี่ นะ
หน่วงเวลาเสียงลำโพงแต่ละตัวได้ด้วย เหมือนกับ DSP ย่อมๆตัวหนึ่งเลยนะ
สุดยอดมากๆเลยครับ
แอมพร้อม DSP พร้อม sub ในตัว All in One ครับตัวนี้ครับ
นี่ผมปรับประกายแหลมให้เพิ่มก็ได้นะ นะโอเค นี่ก็คือความสุดยอดของตัวนี้ครับ
แล้วตัวนี้ยังไม่พอนะ มันยังมี source input กี่ชุดครับคุณปีเตอร์
อันนี้ input ได้ถึง 6 ชุดด้วยกันครับ
ก็คือ สมมุติอันนี้เป็น front ของวิทยุเดิมนะฮะ สามารถต่อเข้าตัว
อ๋อ
DSP ตัวนี้ได้
โอเค ตัวนี้ก็คือ front เดิมสามารถเข้าได้ด้วยนะครับ
ครับผ่าน
แล้วก็
High Level นะ
front ตัวใหม่ก็สามารถถ้ามี AUX ด้านหลังก็ยิงเข้าตัว processor นี้ได้เหมือนกัน
ก็พูดว่าตัวนี้ก็มีช่องทั้ง High Level in AUX in ด้วย
ใช่ครับ
ยังไม่พอ ยังมีช่องเสียบ USB ด้วย
USB ก็ได้นะครับ
เล่นอิสระได้ด้วยครับ
รวมถึงระบบบลูทูธจากมือถือก็ได้
โอ้โห
นี่ครับผมสามารถมาปรับซอสจากตรงนี้ได้เลย
ฟังเพลงผ่านมือถือได้ด้วยนะ
นี่ Input Bluetooth ก็ได้
สตรีมมิ่งบลูทูธได้เลย
ต่อ AUX ก็ได้ นะครับ front เดิมก็ได้
โอ้โห สุดยอด
USB ก็ได้โอ้โห
สุดยอดมากๆครับเลย
นี่ครับก็ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นที่สุดของ All in One Solution แล้วครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆ แล้วตัวนี้นี่ราคาเป็นยังไงครับคุณปีเตอร์
สุดยอด ตัวนี้ปกติเราขายอยู่หนึ่งเฉพาะตัวเดียวนะครับ 16,900 บาท
แต่ตอนนี้เรามีจัดเป็นเซ็ตโปรโมชั่นด้วยนะ
โปรโมชั่นพร้อมกับ Mercury Pink Gold ครับ
นี่ครับ Mercury Pink Gold ครับ ทั้งเซ็ตครับ
นี่ครับ Pink Gold นะครับ
มาพร้อมชุดลำโพงเลย
พร้อมกับแกนร่วมแล้วก็ sub box นะครับเป็น DSP นะครับ
ราคาเหลือเท่าไหร่คุณปีเตอร์
ทั้งเซตเนี่ยปกติเนี่ย เกือบ 40,000 บาทนะครับเราขายเพียง 29,900 บาทเท่านั้น
โอ้โห 29,900 เองครับท่านผู้ชมครับ
แล้วมีจำกัดด้วยนะคุณวิลลี่
พลาดไม่ได้นะ
มีจำกัดด้วยนะต้องรีบ
ใช่ครับ 10 ท่านแรกนี่มีของพรีเมียมแถมแบบสุดพิเศษด้วยครับ
ช่วงนี้ Delivery ด้วยนะคุณวิ
โอ้โหใช่ครับ
โอเคถ้างั้น
ฝากติดตามผลงานต่อครับ
ถ้า โอเคครับ
แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
พบกันครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ